บริษัทจะเอา เอ ไอ มาใช้แน่นอน ระบบหลังบ้านคงต้องจัดเต็ม ทั้งต่อ Cloud Data Center Lease Line หลายจุด จะทำยังไงดีให้บริหารจัดการง่ายและยืดหยุ่น
เคยไหมที่ต้องวุ่นวายกับการจัดการเครือข่ายที่ซับซ้อนขึ้น เพื่อรองรับการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาใช้งาน ขอแนะนำ AIS Business Network Portal เครื่องมือที่จะช่วยบริหารจัดการเครือข่ายที่ซับซ้อน ให้เปลี่ยนเป็นเครือข่ายที่ยืดหยุ่นต่อทุกการเปลี่ยนแปลง One Stop Multi Data Center and Cloud Connection เชื่อมต่อ Data Center และ Cloud ทั่วไทย ไปจนถึงทั่วโลกได้ง่ายๆ ในแพลตฟอร์มเดียว One Intelligent Dashboard เห็นภาพรวมของ Network เพื่อการบริหารจัดการที่ไร้รอยต่อ One Platform ที่จะช่วยบริหารจัดการ Network ทั้งหมดของคุณได้แบบง่ายๆ
แค่ใช้งาน AIS Business Network Portal เครือข่ายที่ซับซ้อนบริหารจัดการได้ง่าย ๆ เลย
สมัครใช้งานวันนี้ เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ AIS eBusiness Portal เลือกประเภทบริการสำหรับ AIS Business Network Portal กรอกข้อมูลเพื่อรับ Username และ Password รออีเมล Confirm Username และ Password ใน หนึ่งถึงสาม วันทำการ นำ Username และ Password มาล็อกอินที่เว็บไซต์ AIS Business Network Portal เพื่อเริ่มใช้งานกันได้เลย สัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการบริหารเครือข่ายที่ง่าย คล่องตัว และไร้ขีดจำกัด ไปกับ AIS Business Network Portal ขยายแบนด์วิดต์ได้เองตามต้องการ เชื่อมต่อคลาวด์และ Data Center ง่ายเพียง สาม ขั้นตอน ขยายและเชื่อมต่อได้ไวเพียง หนึ่ง วันทำการ เงื่อนไขสัญญาเริ่มต้นเพียง หนึ่ง เดือน ยกระดับการเชื่อมต่อเพื่อธุรกิจ พร้อมเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ที่ไร้ขีดจำกัด ไปกับ AIS Business Network Portal